โอ้ มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ เราจะพาทุกท่านเดินทางเข้าสู่ที่พักอีกรอบนะคะ เราลงมาซื้อของ ตอนนี้ก็จะเป็นขาขึ้นค่ะ มาดูกันนะคะ
ไม่อยากให้ครบเลยนะ วิดีโอไปให้ครบหมดแล้วก็ไปตัดต่อ
เราก็ไปตัดใช่ไหม
ใช่ อัดไปให้หมดเลย
โอเค
จะได้รู้ทางขึ้นมันเป็นยังไง
โอเค นี่เลยค่ะ เรามากับผู้เชี่ยวชาญในการขึ้นเขานะคะ เฮ้ย เห็นไหม โอ้ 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 รถของเราใช้รถฟอร์ดเรนเจอร์นะคะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งลุก อย่าเพิ่งลุก อย่าเพิ่งลุก โอเค มาเลย เนี่ยเห็นไหมคะ สมรรถนะของรถ บวกกับฝีมือค่ะ นี่ค่ะ คนขับรถของเรานะคะ แวบวับแวบวับแวบวับ นี่ คนขับรถก็สวยด้วยค่ะ
ไม่หันไปดูนะคะ
ไม่ต้องหันค่ะ หันไม่ได้ค่ะ
นั่นสิ
นี่
แต่เขาบอกอยู่ตรงไหน
ต้องหันหน้าค่ะ บอกเลย นี่ มาเลย ก่อนจะไปถึงเฮเวนรีสอร์ทนะคะ ใช่ไหม ถูกไหม เรียกชื่อ
Lake
Lake Heaven Resort and Spa เหรอ
ใช่จ้ะ
Lake Heaven Resort โอ้ นี่ที่เขาพาเราไปนะ มองเห็นสันเขื่อนเลยนะเมื่อวานใช่ไหม แสดงว่าเราเข้าไปนู่นเนาะ เราก็เห็นสันเขื่อนใกล้ๆ Lake Heaven Resort and Spa นะคะ นี่ค่ะ คือก็จะมีทางขึ้นเขาที่แบบว่า โอ้โห แบบลุ้นสนุกสุดเหวี่ยงนะคะ นี่มาเลย หูดับแล้วค่ะ หูดับแล้วค่ะ หูดับแล้วค่ะ
จริง จริง เดี๋ยวไปเอาหนังยางที่เจ๊ตอนเล่นน้ำอ่ะ
อ้าว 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 ระวัง
มี
ฮะ ระวังช้างด้วยเหรอ มีช้างด้วย ช้าง ช้างสิขึ้นมาบ่ โอ้ย จะไปเขื่อนคือเจอ คือมีฮอดคำเตือนช้างบัดนี้ แต่ ณ ขณะนี้หูข่อยดับแล้วค่ะ หูข่อยดับแล้วค่ะ ฮะ มันเป็นหยัง คือมันเกิดจากหยัง เฮาขึ้นเขาหูคือดับ พี่น้อง พี่น้องบอก ฮู้จักบอกข่อยแหน่เด้อ สัก 5 นาทีตัดได้ไหม หรือว่าไปต่อเลย
ไปต่อได้เลย
โอเค
เพราะว่าของวิดีโอมันอัดได้ยาวอยู่แล้ว
อ๋อ
ตอนที่เจ๊จะไปอัดแบบ
เราต้องอัพลงทีละหน่อยนะ เป็นช็อตๆ แต่มันส่งได้ทีละ 5 นาทีเนาะ
ก็ตัดทีละ 5 นาที แล้วก็ตัดใหม่
โอเค แล้วค่ะ ขึ้นสุดแล้วใช่ไหม ลงแล้วใช่ไหมคะ ยังเหรอ อ๋อ
ยังไม่ทัน
โอ้ อันนี้คือเราจะไปกันยาวๆเลยนะคะ นี่คือไปกันยาวๆเลย จะให้รู้เลยว่าจากที่ขึ้นทางเข้าเขื่อนมาเนี่ย ใช่ไหม เราใช้เวลากี่นาทีในการขึ้นเขา แล้วก็ลงเขามานะคะ เพื่อรอบหน้าเราจะประเมินเวลากันได้ให้ถูกต้องนะคะ โอ้โห พี่น้อง หูอื้อเลยข่อย ข่อยจะไปขึ้นเขาสูงๆ คือผู้อื่นได้บ่น้อ เดี๋ยวเราจะไปอัพลงเลย นี่ มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ มันต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญในการขึ้นลงนะคะ ถึงจะลงได้อย่าง เขาเรียกว่าแคล่วคล่อง ปราดเปรียว ถ้าให้ข่อยขับขึ้นก็สิบอกว่าบ่ขับเด้อ นี่จอดไว้ข้างล่างแล้วแหละ เก่งเด้ทางเรียบอะ เก่งทางเรียบอะ แต่ทางโค้งทางขึ้นนี่ไม่ค่อยเอาอะ ปฏิเสธทันควันเลยจ้า โอ้ย ถนนสวยมากค่ะ บอกเลยถนนสวยมาก เนี่ย ทางไปรีสอร์ทเลคเฮเว่นนะคะ แล้วก็อะไร อนันตารีสอร์ทใช่ไหม อยู่ใกล้ๆ กันนะเนาะ
ใช่ ก่อนถึง
คือทุกท่านถ้าจะมาอนันตารีสอร์ทก็ต้องผ่านเส้นนี้ค่ะ ในความคิดของดิฉันแรกๆ ฉันคิดว่า
ไม่ควรเอารถเก๋งมา
ในตอนแรกๆ นี่ด้วยความ
ได้ แต่รถเก๋งต้องมีกระแรง ก็เป็นรถเก๋งรุ่นใหม่
ในแรกๆ ไม่ ในภาพแรกที่มานะ คิดว่าจะมาแบบ โอ้โห แบบถนนราบเรียบค่ะ แต่ถ้ามาเห็นอย่างนี้ ใครชวนดิฉัน ถ้าไม่มีคนขับรถให้ ฉันไม่มาค่ะ บอก